อ่าวันนี้เราก็มาดูเคสลูกค้ากันนะครับ อันนี้มานวดเอ่อมือชาใช่ไหม
ค่ะ
อ่ามือชา ชามากี่เดือนแล้ว
โอ้จะเกือบปีแล้วค่ะ
จะเกือบปีแล้วเนาะเพราะว่าอันนี้คือโรงพยาบาลนัดผ่าเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โรงพยาบาลนัดผ่าแต่ว่า เกิด อาการยังไม่อยากผ่า
ยังไม่อยากผ่า
ก็เลยมานวดรักษาดูก่อนเนาะ
ค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างวันนี้
อ๋อรู้สึกว่าเบาค่ะ เบา
อืม เบากี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือเคย
ตึงตึงมาก
เคยมานวดเนาะแต่ก่อนมานวดอะไรนะ
นวด
นวดปวดเข่าเนาะ
เข่าค่ะ ขาเข่านี่ค่ะ
อ๋อ นานยังเป็นปียัง
ได้ค่ะ
แล้วนวดทีเดียวหายไปเลยเข่า
<laughs> ค่ะ
กลับมาปวดอีกไหม
ไม่
ไม่มีเนาะแต่วันนี้
นั่งนั่งสะดวกนั่งสบายขึ้น
วันนี้มาอาการใหม่นะมือชาหมอ
อาการมือชาค่ะ
หมอนัดผ่าเนาะ
หมอนัดผ่าแต่ไปยกเลิกคุณหมอก่อนเพราะว่ากลัวมาทำงานไม่ไหว
อ๋อ
ผ่าแล้วต้องรักษา
อืม อืม
ก็เลยมานวด ก่อนเพื่อจะจับนู่นจับนี่ได้
อืม
ถ้าไปหาหมอแล้ว อืมก็จะทำงานไม่ถนัด ต้องหิ้ว
อืม
หิ้วไว้ตลอด
โอเค
ค่ะ
วันนี้ก็ดีขึ้นถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะ
ค่ะ
เก้าสิบ นี่เหลือฟื้นฟูอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคแล้วนะ แต่เคสนี้ก็คือ อ่าใช้มือเยอะนะไปตลาดหิ้วของหิ้วอะไรชอบหิ้วปลายนิ้วเนาะของหนักๆอย่างเงี้ยมันก็เลย เอ่อทำให้เกิดการเส้นประสาทอักเสบได้มีพังผืดรัดข้อมือ นะอันนี้เราก็นวดแก้ไป จากเป็นมากๆเลยไม่รู้สึกเลยนะ สามสี่ นิ้วนี่ก็ ตอนนี้ก็ดีขึ้นมาถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้เขาเขาพูดเองเนาะตามตามตามที่รู้คนไข้พูด ก็โอเคขอบคุณมากครับ
ค่ะ